สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Eddy Smart Car วันนี้เราจะพามารีวิวรถบางคันที่ทุกท่านต้องบอกว่าอย่างนี้เลย เกือบลืมไป ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอก็ดี หรือว่าตอนนี้ผมนะครับไลฟ์สดก็ดีไม่ค่อยมีใครถามเลย วันนี้ผมก็เลยอยากจะนำเสนอว่าคันนี้ครับมันดียังไงแล้วทำไมทุกคนถึงมองข้ามเจ้ากระบะนะครับรุ่นนี้ไปได้อะส่วนเป็นคันไหนเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ มาครับคันนี้เลยครับคันนี้คือ NISSAN NAVARA NP300 นะครับหรือบางคนก็เรียกสั้นๆว่า NP300 ก็ได้นะครับได้ทั้งหมดแล้วแต่เอาที่พี่สะดวกเลยคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกระบะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า อี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซีซี นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะถ้าเป็นตัวไฮของเขาก็จะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยในทีเดียวต้องบอกว่า คันนี้เป็นกระบะที่น่าใช้อ่าน่าขับอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกคนนะไม่ค่อยได้ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ให้ผมมารีวิวเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมมารีวิวคันนี้เราจะมาดูข้อดีของเขาหน่อยแล้วก็ข้อด้อยด้วยว่ามันมีตรงไหนบ้างยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนเลยแล้วกัน เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับด้านหน้าก็กระจังหน้าของเขานะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคันนี้เป็นตัว สองจุดห้า ตัว E นะครับ สองจุดห้า ตัว E เนี่ยกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะถ้าเป็นตัว S นะครับตัวที่ต่ำกว่านี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบเขาเรียกว่าไฟเบอร์ธรรมดาปกตินะครับไม่ใช่เป็นเงาเงาโครเมียมแบบนี้นะครับมาถึงในส่วนของด้านล่างนะทางด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกพร้อมครอบโครเมียมให้ด้วยนะครับคันนี้สวยงามสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์คันนี้ก็จะดูแลรักษาง่ายหน่อยเวลาเป็นรอยหรือว่าเวลามีสิ่งสกปรกมาติดนะครับเราก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแตกต่างจากสีดำหน่อยนึงนะพอในส่วนของกระจังหน้าแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูทางด้านล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กเดิมของโรงงานคันนี้ก็จะเป็นเป็นล้อแม็กอลอยคอสิบหกนะในส่วนของกระจกมองข้างบ้างกระจกมองข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระจกแบบโครเมียม นะเป็นกระจกแบบโครเมียมนะใสๆเงาๆนะครับถ้าเป็นตัวต่ำกว่านี้ที่เป็น สองจุดห้า ตัว S นะครับมันก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบไฟเบอร์นะจะไม่เงาแบบนี้ นะครับจะไม่เงาแบบนี้ ไปต่อครับมาในส่วนของมือจับอ่ามือจับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกัน นะสวยงามนี่ครับ เงาแวบเลยในทีเดียว อีกเช่นเดียวกันนะ ถ้าเป็นตัวที่ต่ำกว่านี้หรือเป็นตัว S นะครับ ก็จะเป็นมือจับแบบไฟเบอร์ธรรมดานะครับ โอเค มาในส่วนของทางด้านหลังกันบ้างนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยเอกลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ของเจ้า NP สามร้อย เนี่ย NAVARA NP สามร้อย นะครับ ก็พูดได้เลยว่า น่าจะเป็นกระบะรุ่นเดียวนะเนี่ยที่ผมส่องอยู่เนี่ยหลายๆรุ่นนะครับ กระบะไม่ว่าจะ D-Max เอ่ย Vigo Titan รถยี่ห้อตลาดอ่ะเออ Ford Ranger นะ อะไรอีกอะ Mazda บี ที ห้าสิบ พวกเนี้ยนะครับเขาจะไม่มีแต่ว่าเจ้า NP สามร้อย ครับมีสิ่งนี้ครับที่กระบะหลายๆรุ่นเขาไม่มีก็คือสปอยเลอร์ทางด้านหลังครับทุกคน อ่าสปอยเลอร์ทางด้านหลังเนี่ยเขามีไว้เพื่ออะไรนะบางคนก็งงแหมถ้าเป็นรถเก๋งเราก็พอเข้าใจนะมันจะเห็นชัดใช่ไหมสปอยเลอร์หลังตรงนี้ครับนี่มันก็จะยื่นออกมาสักหน่อยหนึ่งไม่มาก ไม่มากไม่มายจนเกินไปเพราะว่าอะไรบางคนก็รู้บางคนไม่รู้นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกได้ก็คือ ตรงนี้เขามีไว้ วางแก้วน้ำครับ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำหรือว่าวางเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่นะเวลาที่เราแบบ ไปจอดรถนะครับหรือว่าไปเที่ยวแล้วมันก็สามารถวางได้ นะครับไม่ใช่มันสามารถที่จะกดอ่าสปอยเลอร์ตรงนี้มีประโยชน์คือเวลาเราขับรถไปเร็วๆนะครับสปอยเลอร์ทางด้านหลังเนี่ยมันจะสามารถกดท้ายรถเอาไว้ได้นะไม่มากก็น้อยคือแรงลมเนี่ยเวลาแรงต้านเวลาขับรถมาเร็วๆใช่ไหมครับตรงนี้มันจะเหมือนว่าพอลมเนี่ยมันมาตีตรงนี้ปุ๊บมันจะกดท้ายนะครับไม่ให้รถมันส่าย อ่าในเวลาที่ความเร็วมาเยอะๆนะนี่คือประโยชน์ของสปอยเลอร์ทางด้านหลังนะครับช่วยไม่มากก็น้อยแต่ว่าก็ถือว่าช่วยใช่ไหมครับทุกคนอ่านี่คือดีไซน์ที่เขาคิดค้นมานี่คือในส่วนประโยชน์ของสปอยเลอร์ที่เขาติดมาให้นะครับซึ่งบางคนไม่รู้อ่าบางคนรู้บางคนไม่รู้ นะครับโอเคมาต่อทางด้านท้ายมีอะไรให้ดูเพิ่มเติมกันบ้างคันนี้มีกล้องมองหลังนี่ครับเวฟนี่ กล้องมองหลังคันนี้นะครับต้องบอกว่าจริงๆ NP สามร้อยเนี่ยมีกล้องมองหลัง ทุกคันเลยนะครับอ่าแล้วก็มองหลังนี่ไม่ได้ติดเองนะเป็นกล้องมองหลังที่มาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นของที่ติดจากโรงงาน ก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีและ กะระยะได้ตรงนะกะระยะได้ตรงนะครับไม่ต้องห่วงนะบางรุ่นนะครับ ไปติดเองไปติดกล้องมองหลังเองนะครับกะผิดกะถูกชนมั่งไม่ชนมั่งก็แล้วแต่ช่างฝีมือในการติดกล้องมองหลังเป็นยังไง นะครับอันนี้ก็พูดโดยรวมแล้วกันนะนี่คือส่วนของ รอบๆของเจ้า Nissan Navara NP สามร้อย นะครับสีบรอนซ์พาไปดูทางด้านในกันดีกว่าว่ามันมีออปชันอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ก่อนอ่าฝั่งผู้โดยสารก่อนนะครับเอ่อ NP สามร้อยเนี่ยเป็นกระบะตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับสังเกตด้วยตาเปล่าก่อนแล้วกันนะ ห้องโดยสารกว้างครับขนาดของตัวรถเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างเลยในทีเดียวกว้างขวางนั่งสบายคันนี้ครับมี
Okay.
Airbag เอ บี เอส ให้ครบแล้วนะครับนี่ Airbag ให้สองใบนะทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับ นะครับฝั่งคนขับนะเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นให้ดูนะแต่ว่าที่ให้ดูฝั่งนี้ก่อนว่ามันมีอะไรนะมันมีอะไรที่ต้องมาเปิดฝั่งนี้ก่อนก็ดูครับนะเบาะกำมะหยี่นะเห็นชัดๆเลยคันนี้เป็นเบาะ ต้องบอกเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบจริงๆเบาะมันไม่ได้เปื้อนนะเหมือนเหมือนเบาะมันดำๆเปื้อนๆใช่ไหมไม่ใช่ครับคือบางคน รู้นะครับว่าเบาะกำมะหยี่เป็นยังไงเห็นไหมพอมือลูบปุ๊บมันจะเหมือนแบบ สีจะเข้มขึ้นใช่ไหมเหมือนตุ๊กตาก็ให้ความสัมผัสที่นิ่มนวลนะจริงๆผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบเบาะแบบนี้มากกว่าผู้ชายไม่ค่อยชอบเพราะว่าเบาะแบบนี้ครับมันจะเปื้อนง่ายอ่าเบาะแบบนี้มันอาจจะเปื้อนง่ายหน่อยข้อเสียของเขานะก็คืออาจจะเปื้อนง่ายนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นบ้างนะถ้าเราสูบบุหรี่อ่าถ้าเป็นคุณผู้ชายถ้าสูบบุหรี่หรือว่าคุณผู้หญิงถ้าเอาอะไรมาทานบนรถนะครับถ้ามันเปื้อนเบาะอะไรก็อาจจะมีกลิ่นติดเบาะติดรถไปบ้างนะครับนี่คือข้อเสียของเขานะเบื้องต้นนะครับแต่บางคนก็ชอบนะบางคนก็ชอบเพราะว่ามัน ดูนิ่มนั่งสบายดีนะครับทางด้านหลังตัวนั่งเบาะรองนั่งเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะตัวพนักพิงเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้า ไม่ใช่เอ่อก็ผ้ากำมะหยี่นั่นแหละคล้ายๆเบาะทางด้านหน้านะคล้ายๆเบาะทางด้านหน้าเหมือนกันนะนี่คือในส่วนของด้านหลังครับถือว่ากว้างนะในแคปถือว่ากว้างเลยไม่พอครับออปชั่นเพิ่มเติมที่ส่วนตัวแอดมินชอบมากเลยก็คือคันนี้ครับมันมีแอร์หลังนะทุกคน เออมันมีแอร์หลังแล้วด้วยนะเป็นกระบะที่มีแอร์หลังน่าจะเป็น ตัวเดียวนะผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวรุ่นเดียวนะครับที่ เอ่อในกระบะที่ปีเดียวต้องบอกว่าปีเดียวโมเดลเดียวกันเนี่ยปีสิบแปดปีสิบเก้าเนี่ยในแคปนะถ้าไม่นับรวมสี่ประตูนะสี่ประตูผมไม่ค่อยเห็นนะครับปีสิบแปดคันนี้รถปีสองพันสิบแปดครับมีแอร์หลังให้แล้วในกระบะแคป อันนี้คือตัวกลางนะยังไม่ใช่ตัวท็อปด้วยนะครับคุณดูออปชันที่ได้มานะจริงๆเป็นกระบะรุ่นนี้เป็นกระบะที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะสำหรับคนที่เอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องรูปทรงหรือว่าความนิยมของตลาดเท่าไหร่ผมถือว่า NAVARA NP สามร้อยเป็นกระบะที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะอ่ะนี่ครับ แอร์หลังก็ไม่ต้องห่วงอ่าไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนในห้องโดยสารเลยนะครับเวลาที่เรานั่งไปอ่ามีญาตินะครับนั่งไปในแคปกันหลายๆคนนะเด็กหรือว่าอะไรนะครับนั่งไปที่ในแคปนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ทางนั่งทางด้านหน้าเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะบังแอร์นะบังแอร์แล้วคนข้างหลังจะไม่ได้แอร์เพราะว่าเขาก็มีช่องแอร์ส่วนตัวของเขานี่มีสองช่องเลยนะปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับนี่ ปรับซ้ายขวาได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาเรื่องความร้อนออกไปนะเวลานั่งไปไกลๆแล้วร้อนอืมประมาณนี้เด็กๆน่าจะชอบนะเพราะว่ามันเย็นมันเย็นได้ทั่วถึงนะครับนี่คือในส่วนของทางด้านในแคปนะครับอ่ะมาที่ทางด้านหน้าต่อ ทางด้านหน้าต่อนิดนึงแล้วกันนะครับครับมาถึงในส่วนของเอ่อเครื่องเล่นกันบ้างเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นก็จะมีจอ command ปกติธรรมดาแต่มันเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังนะเดี๋ยวเชื่อมต่อยังไงเดี๋ยวผมไปสตาร์ทฝั่งนู้นให้ให้ชมกันแล้วกันนะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม แน่นอนครับคันนี้ยังมีช่องใส่ ซี ดี ให้อยู่วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับส่วน media เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับ iPod iPhone ก็ได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะอ่ะเดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนิดนึง นะครับมีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะเอ่อโหลดเพลงมาฟังได้นะครับในช่องเสียบ ยู เอส บี นะในช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะเอาไว้เสียบเครื่องเล่นหรือว่าหูฟังอะไรก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับคอนโซลใหญ่ นะคอนโซลใหญ่ เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ดีไซน์ของคอนโซลโดยรวมทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่า เออให้ให้ให้ความรู้สึกหรูนิดนึง หรูปนกับความสปอร์ตนิดนึงเพราะว่าด้วยดีไซน์ของเขาด้วยสีนะสีไฟเบอร์สีเงินสีดำรวมกันเนี่ยก็จะถือว่ากึ่งกึ่งหรูและดีไซน์สปอร์ตนิดนึงคันนี้ครับเป็นรถมือเดียวอ่าคันนี้เป็นรถมือเดียวถ้าคุณหาที่จะไว้ใช้งานเองอยู่คันนี้ครับรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงครับถ้าคุณบอกว่าอยากจะได้รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงคันนี้ผมบอกเลยเบียด book service นะครับคู่มือ กุญแจครบนะครับนี่เห็นไหม book service พวกนี้ครับไมล์น้อยนี่คือ book service นะครับคู่มือทุกอย่างครบอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับถ้าใครมองหารถมือเดียวจากป้ายแดงอยู่คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวมาไล่ออปชั่นฝั่งนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันเล็กน้อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรารีวิวจากข้างนู้นได้หมดแล้วนะกระจกไฟฟ้าสองบานนะครับแล้วก็ปรับข้างเนี่ยไฟฟ้านะปรับข้างเป็นกระจกปรับมองข้างไฟฟ้าเปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับคุณ เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะเป็นปุ่มกดลงไปนะไม่ต้องไปหางัดงัดแงะอะไรนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะเปิดปิดไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทอ่าให้ดูกุญแจก่อน กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ อืมเป็นกุญแจรีโมทธรรมดาเลยกดล็อก กดเปิด นะครับแล้วก็ พวงมาลัยอย่างที่ผมบอกดีไซน์ก็สามก้านกึ่งสปอร์ตนิดๆนะครับปรับขึ้นลงได้ตามความสูงต่ำนี่นะของคนขับก็จะปรับตรงนี้นี่ นะ ปรับขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับถ้าปรับแล้วก็ล็อกอืมให้เรียบร้อยประมาณนี้นะมาดูที่เลขไมล์กันบ้างนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน สามร้อยแปดสิบสอง กิโลครับ เห็นชัดไหม ไมล์น้อยครับ ไมล์แท้ด้วย อันนี้สตาร์ทรถนิดนึงแล้วกันนะ ปั๊บ นี่ครับ กล้องมองหลังจะขึ้นมาทันที เห็นไหมอีกทีนะครับ ปั๊บ อ่า เป็นไงครับ นี่คือกล้องมองหลัง กล้องมองหลังจากโรงงานนะครับ บอกอีกทีนึง เพราะฉะนั้น ระยะการเล็ง ระยะการกะระยะ ค่อนข้างแม่นยำนะครับ เส้นสีเหลืองนะ ให้ระวังได้แล้วนะครับ ถ้าใกล้เส้นสีเหลืองนะ ก็ท้ายรถก็อยู่ในกรอบของสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรา ไปดูห้องเครื่องเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ ห้องเครื่อง สองจุดห้า ตัว E เนี่ยนะ มันจะแตกต่างจากตัว S นิดหน่อยนะครับ ตัว S เนี่ยจะไม่มีตัวไฟเบอร์ตรงนี้มา มาปิด ถ้าเป็นตัว E ขึ้นไปเนี่ยจะมีไฟเบอร์ตรงนี้ขึ้นมาปิด ถ้าเป็นตัว S เนี่ยจะไม่เห็น เอ่อ ต้องบอกว่าจะไม่มีไฟเบอร์ตรงนี้เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรนะ ในส่วนของห้องเครื่อง เวลาดูรถชนไม่ชนนะ ก็ พวกวงกลมพวกนี้นะครับ ต้องไม่คมนะ ไม่บิ่นนะครับ ไม่มีการแบบตัดต่อแปลกๆมาครับนี่ รอยเชื่อมต่อของเหล็กนะครับ ต้องไม่เบี้ยวนะ ต้องตรงทุกอย่างจุด spot รอยอาร์คนะครับ ตรงนี้ต้องอยู่ครบ นะครับ ไม่ผิดแปลกธรรมชาติไปนะอ่ะดูทุกอย่างดูรอยนะครับ ไม่มีการคม นะ ดูเนียนตา เออ ประมาณนี้นะครับ ถึง อันนี้ก็เรียกว่าทางฝั่งนี้ไม่โดนชนมาแน่นอนนะครับ รวมถึงฝากระโปรงก็ไม่มีการถอดด้วยนะ เพราะว่าน็อตเนี่ยดูสิครับ เห็นไหมน็อตเนี่ยไม่มีถลอกเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ไม่ได้ถูกถอดมานะครับ รวมถึงน็อตข้างๆด้วย นะ หัวน็อตไม่มีการถลอกมานะครับ ดู นะใสสะอาดนะครับ ห้องคงห้องเครื่องแท่นเครื่องนี่ขาวเงาเจีย อ่ะดูฝั่งนี้แล้วก็มันต้องมาดูฝั่งหนึ่งครับ จะได้รู้ว่าทั้งสองฝั่งไม่ถูกชนมาเหมือนกันไหมเหมือนกันอยู่แล้วครับนะมันต้องเหมือนกันอยู่แล้วนะทั้งสองฝั่งนี่ แม้แต่รอยซิลิโคนอะไรพวกนี้ที่เขายามา จุดหยดนี่ยังเหมือนกันเลยนะ ทุกคนดู <laughs> ยังเหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะครับทุกอย่างน็อตนะครับ จุด spot รอยอาร์คนะครับ อืมอยู่ครบรูเลยไม่มีคมไม่บิ่นนะครับ นะไม่มีสนงสนิมกินนะครับ นี่เห็นไหม เออนี่คือวิธีการดูครับงานเนียนๆแต่ถ้ามันมีรอยแบบซิลิโคนมันดูเนี่ยมันเป็นซิลิโคนนะทุกคนไม่ใช่เหล็กนะลองดูนะครับกดเข้าไปเนี่ย เป็นรอยเล็บเลยเห็นไหม เออมันจะนิ่มๆนะครับ แต่ถ้ารถชนมาชนหนักมานะครับมีการดัดมีการเป่ารอยมันจะแบบงองอผิดปกติธรรมชาตินะจะมีสนิมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนี่คือรถเดิมจะไม่มีพวกนี้ไม่ได้โดนถ้าโดนดัดกลับมาหรือโดนเป่ากลับมามันจะรู้สึกมันจะดูได้เลยนะมีสนิมรอยงอรอยสีของตัวรถมันจะไม่เหมือนกันนะครับอีกเช่นเดียวกันหัวน็อตทั้งฝั่งนี้ก็จะ เดิมๆนี่ นะไม่ถูกถอดมานะครับหัวน็อตไม่ถลอก ทั้งสองตัวเลยนะรวมถึงน็อตที่อยู่ข้างในด้วยนะครับนี่ โอเคนี่คือในส่วนของคานซ้ายขวานะครับคานหน้าเราไม่เห็นคานหน้าเราไม่เห็นก็โดนไฟเบอร์บังอยู่แต่ว่ารับประกันได้เลยว่าไม่ถูกชนมาอย่างแน่นอนนะครับส่วนห้องเครื่อง นะครับก็เดิมบางนี่สายยงสายยางยังนิ่มอยู่เลยนะครับทุกอย่างไฟเบอร์นะแท่นหลกแท่นเหล็กแท่นเครื่องอะไรพวกนี้นะครับอยู่ ใหม่ครบหมดแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงก่อนด้วยกันนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถแล้วให้ฟังเสียงดูนะครับ โอเคสตาร์ทรถแล้วอ่ะไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ก็ ประมาณนี้ Nissan Navara NP สามร้อยนะครับคันนี้สีบรอนซ์เดิมบางทั้งคันครับดูแลรักษาง่าย นะครับออปชั่นมาให้ครบแล้วนะครับปี สองพันสิบแปด ครับถือว่าราคาไม่แพง นะครับถ้าเปรียบเทียบรถกระบะ แบรนด์หลักยี่ห้ออื่นๆนะครับที่ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เนี่ยผมเชื่อว่าราคาเนี่ยน่าจะโดดไปถึงประมาณ ห้าแสน กว่าถึง หกแสน เลยในทีเดียวนะครับคันนี้ นะป้ายแดงอยู่ประมาณ หกแสน กว่าครับคันนี้ผมขายอยู่ในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองจุดห้า ตัว E คันนี้ มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับใครที่ดูจาก YouTube หรือว่าดูจากวิดีโอนี้ก็จะได้ส่วนรับส่วนลดไปทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับจาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ก็จะเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับรถทุกคันฟรีดาวน์ได้หมดนะครับตามเครดิตลูกค้านะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลไปนะครับออกรถง่ายได้ทุกอาชีพใครที่มองหากระบะเอาไว้ใช้งานสักคันนะครับถ้าไม่ติดเออแบรนด์มากมายหรือว่ารูปทรงมากมายนะครับผมเชื่อว่าคันนี้เป็นกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับน่าขับอีกคันหนึ่งได้ปีใหม่ไมล์น้อยออปชั่นเยอะไปใช้ก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์มีรับประกันให้มีบัตรช่วยเหลือแถมให้นะครับถ้าท่านตามหารถมือเดียวจากป้ายแดงอยู่ถ้าอยากจะได้รถมือสองสภาพดีๆสักคันรถบ้านเจ้าของใช้เองเนี่ยอันนี้อารมณ์เดียวกันเลยนะครับแล้วดีกว่าด้วยตรงที่ว่าซื้อรถบ้านไม่ได้รับประกันให้ซื้อที่นี่ผมรับประกันให้ถ้าสนใจก็อย่าลืม NP สามร้อย อีกสักคันที่ทุกคนมองข้ามแล้วกันนะครับน่าใช้จริงๆทักกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะคอมเมนต์มาใน YouTube ตอนนี้ก็ดีจะทัก ไลน์ ทักเฟซหรือว่าช่องทางที่ท่านสะดวกก็ดีนะครับหลายๆช่องทางที่ผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับหรือในคอมเมนต์ก็ดี นะอ่ะสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับเดี๋ยวจะมีรถราคาไม่แพงออปชั่นเยอะๆมานำเสนอให้อีกนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมรีวิวข้างในเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาทิ้งเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันฝากคันนี้ไว้ด้วยละกัน Nissan Navara NP สามร้อย ครับ สองจุดห้า ตัว E ปี สิบแปด ครับ ไมล์ สองหมื่น กว่าโล นะครับแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับมีของดีๆให้เลือกอีกเพียบนะครับที่นี่เท่านั้นครับ Eddy Smart Car ไปแหละ